อาจเปิดตัว realme 10 Series รุ่น Global เร็วๆนี้ จัดเต็มให้จอ Refresh Rate สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิป Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ มีชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ ล่าสุดได้มีข้อมูลเกี่ยวกับ realme 10 Series ว่าที่สมาร์ทโฟนสเปคคุ้มค่าราคาประหยัดรุ่นใหม่ เผยมาแล้วครับ และดูเหมือนว่าเร็วๆนี้จะมีการเปิดตัวรุ่นวางจำหน่ายทั่วโลกด้วยครับ โดยข้อมูลนี้ถูกเผยมาจากแหล่งข่าวหลุดอย่าง Paras Kalkani ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่ได้ปล่อยภาพทีเซอร์ของ realme 10 Series ออกมาครับ โดยในภาพที่ว่านี้บอกถึงรายละเอียดวันเปิดตัวที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง พร้อมคำโปรย See More Things และ Swift Touch the Competition ที่น่าจะเป็นการสื่อถึงสเปคที่แรงไม่แพ้คู่แข่งรายอื่นๆ บนท้องตลาดเลยครับ ส่วนสเปคของ realme สิบ Series ตามรายงานล่าสุดระบุว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบขอบโค้ง มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปตัวท็อปอย่าง MediaTek Dimensity หนึ่งพันแปดสิบ ให้กล้องหลังความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และมีระบบชาร์จเร็วสูงสุด หกสิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ